สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เจ๊อยู่ที่โชว์รูมค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเจ๊จะพาพี่ๆค่ะ มาชมรถของพี่สุชาตินะคะ ไปดูกันเลยนี่ค่ะสำหรับคันนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นรถขนเงินค่ะพี่ๆ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ตัวนี้ราคาถูกมากๆเลย 709,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ แล้วก็เริ่มต้นดาวน์ 9,900 บาทค่ะ และวันนี้นะคะรถขนเงินนะคะหล่อๆแต่งอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้ไปดูกันค่ะนะคะสำหรับโซนด้านหน้าเดี๋ยวเริ่มต้นกันที่โซนด้านหน้าเลยค่ะ วันนี้ก็ติดนะคะในส่วนของกระจังหน้าแบบ Raptor นะคะ ที่สามารถทำเฉดสีนะคะ เป็นสีแดงแบบ 3 มิติให้เลย แล้วก็ติดไฟ 3 จุดด้วยค่ะพี่ๆ และรวมไปถึงนะคะ อยากให้แบบหน้าหล่อๆเลยนะคะ นี่เลยค่ะก็ติดเป็นสกู๊ปฟิตรูปม้านั่นเองค่ะทำให้ฝากระโปรงแล้วก็หน้ารถเนี่ยดูมีมิติมากขึ้นเห็นไหมคะว่ามันเป็นออฟโรดมากขึ้นเลยเนาะนะคะ แล้วก็ในส่วนของด้านข้างกันมาดูกันนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้ช่วงล่างเดิมๆ เทพๆของ Ford เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเจ๊จะพามาดูนะคะ ในส่วนของซีรีส์ยางนะคะ ที่บอกได้เลยว่าติดตั้งเสร็จปุ๊บนะคันนี้คือไม่ต้องทำอะไรแล้วอะ่ะใช้ช่วงล่างเดิมๆล้อแม็กยางตัวนี้นะคะ ก็เป็นสไตล์ออฟโรดที่วิ่งแล้วนุ่มมาก เพราะอะไรรู้ไหมคะ เพราะว่าแม็กตัวนี้เป็นแม็กขอบ 16 ค่ะ แล้วก็ยางใหญ่ยางอ้วนๆแบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของยางฮันกุ๊กนั่นเองค่ะ 265/70 นะคะ แก้มยางอ้วนๆแบบนี้วิ่งนุ่มมากๆเลยค่ะ พี่ๆแล้วก็ในส่วนของตัวนี้เนี่ยจะเป็นยาง AT ด้วย ในส่วนของช่วงล่างไม่ได้ยกไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะ เป็นช่วงล่างเดิมๆนะคะแล้วก็ขับแล้วขับดีค่ะ ไม่ติดซุ้มไม่ต้องปาดซุ้มของตัวรถนั่นเองค่ะ นี่เลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของซุ้มล้อนะคะเป็น 6 นิ้วแบบหมุดเงินนั่นเองค่ะ แล้วก็มาดูในส่วนของสไตล์สติกเกอร์นะคะหล่อๆเท่ๆเป็นแบบว่าเฮ้ยมันดูเท่มันดู racing เนาะนะคะ เท่มากๆเลยค่ะเดี๋ยวเจ๊จะพาพี่ๆนะคะ ไปดูในส่วนของภายในแคปของ Ford กันนะคะ ว่าตัวนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนั่นเองค่ะ คือจะบอกได้เลยนะคะว่าแคปของ Ford เนี่ยเปิดได้ 180 องศานะคะ มีความกว้างมากๆเลยค่ะพี่ๆ ซึ่งบอกได้เลยนะคะว่า Ford นะคะเป็นยี่ห้อแรกค่ะที่ทำแคปเปิดได้แบบนี้นั่นเองค่ะ นี่ค่ะเป็นไงคะหล่อเรียบหรูแล้วก็ดูดีคุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะคะ นี่ค่ะอ่ะแล้วก็ไปดูในส่วนของด้านหลังค่ะ ติดเป็น roll bar เหล็กแขนยาวของ Outlander ค่ะ เป็นไงคะ คือเข้ากันมากๆกับสไตล์ออฟโรดนะคะ แล้วก็รถขนเงินนั่นเองนะคะค่ะ มาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างเป็นไงคะหล่อแบบเต็มรูปแบบกันเลยทีเดียวค่ะ นี่เลยนะคะ กับในส่วนของครอบฝาด้านท้ายติดไปแล้วทำให้ด้านหลังดูมีมิติมากขึ้น แล้วก็ในส่วนของกันชนด้านหลังนะคะ เป็นรุ่นท็อปเลยค่ะพี่ๆกันชนเหล็ก Hamer นะคะ รุ่นท็อปสุดเลยค่ะ มีห่วงแดงลากจูงนะคะ เอาไว้ลากจูงได้จริงด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวพาพี่ๆนะคะ ไปชมรอบคันกันเลยค่ะ รับรองว่าคันนี้หล่อเท่โดนใจออกรถน้อยนะคะ 9,900 บาทเท่านั้นเองค่ะนะคะ เอาละค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจ อยากจะออกรถนะคะ ก็สามารถทักแชทเซ็ตมาได้เลยค่ะ จะสอบถามในเรื่องของไฟแนนซ์ชุดแต่งนะคะ หรือว่าอยากจะดูรีวิวเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักแชทเซ็ตมาได้เลยค่ะ ช่วงนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนะคะ แล้วก็คลิปหน้ามีอะไรมาให้ชมกันนะคะ เราติดตามค่ะ ช่วงนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ